เอาละครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมดีโน่นะครับ วันนี้ผมก็จะมา review deck Neo Nectar ตามที่บอกเอาไว้นะฮะ ก็ตอนนี้ก็เป็น deck โปรดของผมตอนนี้เลย ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า คิดว่าคงใช้เวลาไม่นาน แต่ขอบอกไว้ก่อนนะว่า deck นี้ควรจะมี ไอ้พวกเนี้ย เยอะๆเลยฮะ ไม่งั้น เป็นอะไรที่ลำบากมาก เดี๋ยวจะ review ทั้ง deck แล้วก็ skill ของการ์ดเลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นที่เกรด4ก่อนแล้วกัน มา ตัวแรกเลย ก็คือตัว G แรของบล็อกล่าสุดนั่นเอง เราจะโชว์ก่อน ตัวนี้ก็จะอยู่ใน FC นะฮะ ตัวนี้ก็อยู่ในบล็อก4ที่เป็นบล็อกแรกนะฮะ ของ G Unit ตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะอธิบายเอฟเฟกต์นะฮะ หรือไม่อธิบายดี แป๊บนึงนะฮะ โอเค มาต่อ ก็ตัวนี้นะฮะ จะมีเอฟเฟกต์ counter blast 1 soul blast 1นะฮะ เป็น เมื่อ มีการ์ดที่ ตัวนี้จะมีแบบจำเทคล่างได้คือบวกพลังถ้ามีตัวที่ชื่อเดียวกับ vanguard นะ โอ้ย จำเอฟเฟกต์ข้างบนไม่ได้เดี๋ยว แต่ตัวนี้ต้องใส่นะใส่1ใบแน่นอน อย่างน้อย1ใบ หรือใส่แค่1ก็พอแล้วจริงๆ ตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์ก็คือตัวที่ใช้หลักๆเลยก็จะเป็นตัวนี้มากกว่า เอฟเฟกต์ของมันคือ หงายตัวเอง บวกพลังให้แถวหน้าใบละ 5,000 นะฮะ แล้วก็ ถ้า ใน G Unit G Zone เราอะมีการ์ด ที่หงายหน้า2ใบหรือมากกว่าเนี่ย เราสามารถเอาการ์ด1ใบจากใน deck ชี้การ์ด1ใบแล้วเลือกการ์ดที่ เลือก rear guard 1ใบแล้วเอาการ์ดที่ชื่อเดียวกับใบนั้นจากใน deck call ลงมาในสนาม พลังของการ์ดใบนั้นจะได้รับเพิ่มมา 2,000 นั่นเอง เป็นเอฟเฟกต์ once per turn นะ โอเค ก็ บวกพลังค่อนข้างโหดดี ต่อไปก็เป็นตัวนี้ เมื่อ มีการ์ดที่ชื่อเดียว เมื่อมีการ์ดที่ชื่อเดียวกับ เมื่อมีการ์ด call ลงมาที่ rear guard แล้วมีการ์ดที่ชื่อเดียวกับการ์ดใบนั้น บวกพลังให้ การ์ดที่ ชื่อเดียวกับใบนั้นสูงสุด3ใบฮะ ใบละ 5,000 ยกเว้นใบนั้นนะฮะ การ์ดใบอื่นที่ชื่อเดียวกับการ์ดที่ลงมา ก็เป็นตัวที่โหดใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น G Zone นะฮะ 8 ใบนี้ บอกเลยว่าโอเคเลย 8 ใบนี้คือสมดุลแล้ว ต่อไปก็ เกียร์ศูนย์ผมใช้เกียร์ศูนย์ใหม่นะฮะก็คือ ตัว เอฟเฟกคือ deck ของผมเนี่ยจะเป็น deck ของตัวนี้เลย Asha ถ้า van ไม่ติดชื่อ Asha เนี่ยเล่นยากมาก คือถ้ามันกลับติดชื่อ Asha ตัวนี้มีเอฟเฟกบอกว่า ยัดตัวเองเข้า soul หลังจากนั้น ชี้ rear guard หนึ่งใบ แล้วเอาการ์ดที่ชื่อเดียวกับใบนั้นน่ะจากใน deck call ลงมาที่ rear guard แล้วจบ turn การ์ดใบนั้นจะเอาขึ้นมือนะฮะ มันดีตรงที่ว่ามันเอาขึ้นมือได้นี่แหละ บางคน จริงๆใส่สัก1 ถึง 2ใบก็ยังได้เลยนะครับใบนี้ ถือว่า OP อยู่ ต่อไปก็เป็นตัวหลักของเรานะฮะ ก็คือ Asha นั่นเอง เอฟเฟกจริงๆ คนคงจะรู้กันหมดแล้ว แต่มาผมจะพูดใหม่แล้วกัน เอฟเฟกของ G Break นะฮะก็คือ เมื่อบนสนามเราอ่ะมีตัวที่การ์ดชื่อเดียวกันเนี่ย พลังของการ์ดที่ชื่อเดียวกันเนี่ยจะบวก5,000นะฮะ ก็คือเช่นถ้ามีการ์ดชื่อเดียวกันอย่างแบบแถวหนึ่งตัวนี้ก็บวก5,000ตัวนี้ก็บวก5,000นะ แค่นั้นเอง ส่วนเอฟเฟก2ก็ เมื่อ stride counter blast หนึ่ง ชี้ rear guard หนึ่งใบ แล้วก็ call จากใน deck ชื่อเดียวกัน พลังบวก2,000ก็เก่งใช้ได้เลยอะ ไม่ใช่แค่เก่งใช้ได้ ต้องใช้ เพราะการ์ดใบอื่นต้องติดชื่อใบนี้ ต่อไปก็ ตัวนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ ใส่ตัวนี้สี่ใบก็ได้ ตัวนี้มีเอฟเฟกหาบูม หาการ์ดบูมนะฮะ จริงๆก็ เอฟเฟกคือ G break หนึ่งเมื่อมีตัวชื่อเดียวกับตัวนี้ call ลงมา เราสามารถเอาการ์ดใบนี้ วางใต้ deck ก็คือกลับไปวางใต้ deck หลังจากนั้นก็เปิดการ์ด5ใบ แล้วก็เอาการ์ดที่มีเอฟเฟกต์บูมขึ้นมือเรา จากนั้นก็สับ deck นะฮะ ส่วนเอฟเฟกต์ที่2เอฟเฟกต์ vanguard นะฮะ ก็คือ เมื่อลงมาที่ช่อง vanguard counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง จากนั้นเปิดการ์ด5ใบ หาตัวที่มีเอฟเฟกต์บูม ไอตัวนี้ผมไม่บอกไม่พูดถึงแล้วกัน จริงๆมีไว้สี่ใบก็ได้ ถึงมันจะไม่ได้เก่งอะไรมากแต่เอาไว้ ใช้หาของหรือ stride ได้ ต่อไปเป็นตัวหลักของ deck นี้นะฮะ ไม่มีเล่นไม่ได้นะฮะสำหรับ deck ผมนะ คือมันจะมีสายก่อนหน้านี้ก็คือเล่นได้สายสามัญนะ เล่นได้หมดแต่ของผมนี่คือสาย vanguard ต้องติดชื่อนี้ก็คือสาย ใหม่ ตัวนี้ ใส่4ใบแน่นอน เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ฮะ เอฟเฟกต์แรกเลยคือ call G break 1เมื่อมัน call มาที่ rear guard เนี่ย แล้วมันสามารถชี้ unit 1ใบ แล้วสามารถเป็นนับเป็นชื่อเดียวกับการ์ดใบนั้นได้ ก็คือตัวนี้จะถือว่ามี2ชื่อนะก็คือตัวนั้นกับตัวนี้ แล้วก็ มันจะถือว่าเป็นชื่อตัวนั้นตอนลงเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดเทคได้ พวกเทคลงแล้วบวกพลังนะฮะ ส่วนเอฟเฟกต์2คือ เมื่อเริ่มต้นmain phase เราสามารถเอาการ์ดที่ชื่อเดียวกับใบนี้ที่อยู่ใน drop zone กลับเข้า deck จากนั้นสับ deck แล้วเอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือ เพื่อมา re ใช้เอฟเฟกต์อีกรอบฮะถือว่า โกงดีแท้ เก่งมาก บอกเลย ตัวนี้ใส่ไว้อย่างนั้นแหละ มันเอาไว้หาของที่ชื่อเดียวกัน เอฟเฟกต์ก็ ใช้เยอะอยู่อะ counter blast 1 soul blast 1นะ แล้วก็ ชี้เมื่อลงมา counter blast 1 soul blast 1ชี้ rear guard 1ใบ search ไอเอาการ์ดจากใน deck อะที่ชื่อเดียวกับใบนั้น call ลงมาพลังบวก2,000ก็คือเอฟเฟกต์เดียวกับ vanguard ต่อไปก็ตัวนี้ก็เป็นตัวหลักเลยฮะ ใส่4แน่นอน เมื่อมี G break 1นะฮะ เมื่อมีการ์ดชื่อเดียวกับมัน call ลงมาในสนาม การ์ดใบนั้นจะได้รับพลังบวก R เราสามารถเลือก unit 5ใบ ที่มีชื่อเดียวกับใบนี้ แล้วก็บวกพลัง 2,000 แล้วติด effect boost เพราะง่ายคือเราสามารถ boost ได้ ว้าว เช็คเกต2 boost ได้ แล้วก็ พลังบวกด้วย ขี้โกงมาก บวกเยอะมาก คือถ้าลงตัวนี้ไปก่อน แล้วลงตัวนี้ตามมา ตัวนี้บวกพลังให้ตัวนี้กับตัวเอง ถูกไหมฮะ โอเค ก็จะบวก 2,000 2ตัวนะ แล้วถ้าตัวนี้ลงมาปุ๊บ เป็นตัวที่ 3 ตัวนี้บวกพลังให้ตัวนี้ตัวเอง แล้วก็อีก 2 ตัว แล้วก็เอฟเฟกต์ของตัวนี้ก็ทำงานต่อ ก็คือบวกพลังให้ตัวเอง ให้ตัวเอง แล้วก็อีก 2 ตัว ก็คือมันจะได้บวกไปอีก 2 ทบเลย แล้วก็ถ้าลงตัวที่ 3 ตัวนี้ก็จะทำงานด้วย ตัวนี้ทำงาน ตัวนี้ทำงาน ก็คือจะใช้ต่อเนื่อง โหดมาก เอฟเฟกต์มันคือ bloom นะฮะ เอฟเฟกต์และไอ้ตรงและที่เขียนตรงนี้คือ bloom ก็คือสามารถใช้ใบนี้ search หาได้ขึ้นมือ ต่อไปก็เป็นตัวที่ ใช้กันไปก่อน เพราะว่า ก็มันก็มีประโยชน์อะ เอฟเฟกคือ turn ละครั้งเนี่ยมันสามารถเอาการ์ดใน drop zone เนี่ย สามารถจ่าย cost ไอ้นั่นคือการจ่าย cost นะฮะคือการเอาการ์ดใน drop zone กลับเข้า deck normal unit ก็คือตัวไหนก็ได้ PG ก็ได้แต่ไม่ใช่ trigger นะฮะ กลับเข้า deck แล้วสับ แล้วก็ชี้ rear guard หนึ่งใบตัวนี้ติดชื่อเดียวกับตัวนั้น แต่ใช้ตอนลงไม่ได้นะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเอฟเฟกที่ใช้ใน main phase คือไม่สามารถใช้คู่กับตัวนี้ได้ แต่ตัวนี้สามารถใช้คู่กับตัวนี้ได้นะฮะ deck นี้แนะนำให้สำหรับคนที่เล่นต้องเก่งคณิตศาสตร์หน่อยนะครับเพราะต้องคำนวณเยอะมาก คำนวณพลัง PG หงาย dam PG ใหม่ ก็คือเมื่อมีการ์ดที่ชื่อเดียวกับใบนี้เมื่อ call การ์ดที่ชื่อเดียวกับใบนี้เนี่ย เราสามารถเอาตัว PG เนี่ย counter blast หนึ่งเรายกกลับขึ้นมือได้ คือเลือกกี่ใบก็ได้ เช่นเราลงมาสองใบนี้ ลงมา boost อยู่ แล้วเราลงใบนี้มา แล้วก็สั่งให้ชื่อเดียวกับ PG แล้วก็ counter blast หนึ่งยกขึ้นมือสองใบขึ้นมือ เช่นเวลาอยากได้ PG เยอะๆเราลงไป boost ให้ Vanguard เสร็จแล้วเราใช้เอฟเฟกของ Vanguard ตอน stride เรียกตัวนี้มาพลังบวก2,000ตีไปตีมาอ่ะ turn หน้าเราอยากได้ PG ขึ้นมือ เรา call ใบนี้มา counter blast ยกสองใบขึ้นมือ แต่ถ้าใส่สี่ใบเนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่โหดกว่านั้นอีกนะก็คือ วาง คือ search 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 PG มาเยอะเสร็จแล้วก็ลงตัวนี้มา counter blast ยกขึ้นมือหมดเลย ทีนี้ก็จะมี PG สี่ใบบนมือนะฮะ โกง แนะนำให้เลือกเอาเองนะ ผมอาจจะใส่ PG ใหม่สี่ใบเลยก็ได้ เพราะว่า deck ของผมเนี่ยไม่ใช้ counter blast ไม่ค่อยใช้ แต่ว่า deck ของบางคนนะพวกสายเก่าหรืออะไรเงี้ย มันต้องใช้ counter blast เนี่ยฮะโอเค นี่ก็เป็นตัวหลักอีกตัว ตัวนี้ตีแรงกว่าตัวนี้อีกเกรดหนึ่งนะคือเอฟเฟกต์เดียวกันเลยฮะ แต่แค่บวกพลังจาก อันนี้2,000ใช่ไหม อันนี้บวก4,000แค่นี้แหละ แต่ตัวนี้ไม่ต้องติด text boost เพราะมัน boost ได้อยู่แล้ว โอเค ขี้โกงดี ตัวนี้ เวลาแบบไม่มีอะไรลงค่อยลงนะ ไม่ต้องใส่สี่ก็ได้ใส่แค่สองสามใบก็ได้ เพราะเอฟเฟกต์ใบนี้มันบอกว่า สามารถเอาการ์ดใน drop zone เนี่ย กับไอ้ normal unit กับไอ้ deck เสร็จแล้ว บวกพลังให้ตัวที่มีชื่อเดียวกันอ่ะก็คือเหมือนเทคแรกของ van บวก 5,000 อันนี้บวก 2,000 ก็คือถ้ามีตัวนี้อยู่4ใบแล้วมีตัวนี้อยู่1ใบเงี้ยบนสนาม มันก็จะได้บวกตัวละ 2,000 แค่นี้เอง ถึงจะบวกไม่เยอะแต่ก็ ใช้ได้ อาจจะเอาออกแล้วใส่เกรดศูนย์แทนก็ได้นะฮะเพราะเกรดศูนย์ค่อนข้างจะเก่ง แล้วเวลาไม่มีอะไรนะแบบ van แล้วเราไม่มี rear guard วางอยู่เลยเราก็ stride เสร็จแล้วก็ชี้เกรดศูนย์เรียกเกรดศูนย์มาวาง พลังบวกเอามา boost 1 turn แล้วค่อยใช้เอฟเฟกต์ก็ได้ ทิ้งแทนเกรด3ตัวไว้สำหรับ stride ต่อไปก็เป็นพวกเกรดศูนย์ เกรดศูนย์เนี่ย ใส่อยากใส่อะไรใส่เลยผมใส่ คี5 stand ที่เหลือคือ stand กับ heal เอฟเฟกต์ของ stand ตัวนี้ก็คือ stand ที่แถมมาใน TD นะฮะ เอฟเฟกต์คือ เดี๋ยวนะ มันสามารถจ่าย cost ได้เอามันกลับเข้า deck คือทำไมมันเป็น auto นึกอยู่ เมื่อ call ตัวนี้มาที่ rear guard สามารถจ่าย cost ได้ ก็คือลงมาปุ๊บ เอากลับเบาะ deck เลย สามารถถ้าทำเนี่ยเราเลือก rear guard 1ใบเสร็จแล้วก็บวกพลังให้ unit 2ใบที่มีชื่อเดียวกับการ์ดใบนั้น เราเลือก unit 1ใบแล้วก็บวกพลังให้กับการ์ด2ใบที่มีชื่อเดียวกับ unit นั้นใบละ 5,000 ก็คือ turn ที่เราจะบวกพลังเยอะๆเนี่ย ใบนี้ช่วยได้ สุดท้ายก็ใบนี้ เอาไว้เวลาแบบ นึกก่อน คือเอากลับ deck เหมือนกันแต่นึกอยู่ คือมันเอาการ์ด4ใบที่ชื่อเดียวกัน กลับเข้า deck แต่จำไม่ได้ว่าต้องเป็น normal unit หรือเปล่าใช่เป็น normal unit คือเมื่อมีการ์ดชื่อเดียวกับตัวเนี้ย call มาที่ rear guard เราสามารถจ่าย cost ได้แล้วถ้าเราทำตัวนี้ก็จะติดเทค การ์ด5ใบที่ชื่อเดียวกับตัวเนี้ย จะติดเทคบอกว่า จ่าย0เอา normal unit 4ใบที่ชื่อเดียวกันกลับเข้า deck แค่นี้แหละ ก็คือเอาไว้รีของใช้นั่นเอง ไม่ต้องใส่เยอะ ไม่ได้ดีอะไรมาก ก็ deck ของ <coughs> Neo Nectar ก็จะประมาณนี้ครับ แต่ว่าของหายากมากตอนนี้ หาซื้อยากมาก เฉพาะตัวนี้เลย ที่ไปร้านไหนก็ไม่มี ไม่มี ไม่มี ตัวนี้ หมดทุกร้านนะฮะ <coughs> ก็ อย่าจัดเลย เดี๋ยวซ้ำ ไม่ใช่ละ คือจุดอ่อนของ deck เนี้ย ถามมีไหม เยอะฮะ อย่างแรกคือถ้าเจอพวกลิงโจ๊กเกอร์ หรือเมกาโคโลนี ถ้าเจอลิงโจ๊กเกอร์เนี่ย เราจับมือเขาแล้วบอกว่า โอเคผมแพ้ เราเล่น ต้องเล่นให้เป็นฮะ คืออย่ารีบลงเกินไป เวลาสู้กับลิงโจ๊กเกอร์ เราจะลงเฉพาะตอนปิดเกม อาจจะต้อง stride วืดมั่วๆไป ต้องยอม ก็ประมาณนี้แหละ อ๋อ แล้วก็กิจกรรม หมดวันที่ 29 เนาะ อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วย แล้วก็ไปตอบคำถามนะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้ละ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ติดตามมาตลอดนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย